สวัสดีครับมาพบกันนะครับผมกับลัคนาต่อไปคือลัคนาราศีกันย์นะครับสิบแปดตุลาจนถึงประมาณสิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับผมกับลูกแก้วลูกที่สิบของเราลูกแก้วแห่งความมืดนะครับเพราะดาวอาทิตย์ของเราเป็นดาวอาทิตย์ที่เป็นนิจนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะสาวลัคนากันย์กำลังทำสวนอยู่นะครับเธอชื่ออะไรนะ <laughs> ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยเออเดี๋ยวไปดูกันก่อนแล้วกันนะครับพอดีเสียงไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะครับอาจจะมีแบบไอไอบ้างนะอ่า I love you นะครับเอาไปดูกันครับผมว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับก็เข้าฮาโลวีนด้วยนะเดือนปล่อยผีเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของเราก็เป็นคอนเซปต์ผีๆนั่นเองนะครับนี่แล้วเราก็จะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมดหกเฟสด้วยกันนะครับแต่ว่าผมก็จะแบ่งเป็นเฟสเนี้ยสี่เฟสเนี้ยจะเป็นเฟสเดียวกันนะครับเพราะว่ามันจะมีการย้ายของดาวอาทิตย์ไอ้ดาวพุธที่ย้ายไปย้ายกลับนะครับมันก็เลยเหมือนเดิมนะครับการย้ายของดาวมีเริ่มตั้งแต่ดาวอาทิตย์นะครับย้ายสิบแปดตุลาจนถึงประมาณสิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับหนึ่งเดือนเนี่ยดาวอาทิตย์เขาย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของกดุมภะนะครับอยู่ในเรือนกดุมภะเขามีตำแหน่งเป็นนิจนะครับเพราะนั้นความเป็นนิจคืออะไรเอ่ย ความเบียดเบียนในเรื่องของการงานในเรื่องของหาทรัพย์ได้ยากนะผู้บทำไม่ยั่งยืนนะครับแล้วอยู่ในเรือนของกดุมภะด้วยมันก็เหมือนกับชื่อเสียงเราอะเหมือนกับชื่อเสียงเราอะไรประมาณเนี้ยเออลัคนาราศีกันไม่ใช่คุณกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันตรงกันพอดีเลยอะเนาะไม่ใช่คุณกันจอมพลังนะครับลัคนาราศีกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ลัคนาราศีกันเนี่ยกดุมภะมันก็คือ เสียงของเราสิทธิ์ของเราความเป็นตัวของเราเพราะกดุมภะคือสิ่งที่ติดตัวมาเกียรติยศของเราตอนนี้เกียรติยศเป็นอาทิตย์นิจถูกบั่นทอนนะครับถูกบั่นทอนด้วยอะไรก็ตามที่ผมบอกนั่นแหละนะครับว่ามันก็อาจจะต้องมีความโปร่งใสนิดนึงถ้าทำงานให้กับสังคมแล้วมีความโปร่งใสก็เราก็โอเคจบแค่นั้นเองนะครับผม กลางๆเนาะอืมผมว่าดีก็คือดีจบแค่นั้นนะครับแต่เรื่องเงินก็ต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับดาวอาทิตย์ย้ายอยู่ในเรื่องของกระดุมพระถือว่าดาวอาทิตย์ไม่เสียหายอะไรนะครับอย่างที่บอกเนาะเวลาที่ดาวมันย้ายเข้ามาตนุกระดุมพระสัจฉะพันธุปุตตะเนี่ยมันถือว่าดาวอยู่ในโซนที่ดีหมดละ ดูของคนลัคนาราศีกันนี่คือปิดท้ายละนะครับปิดท้ายแล้วเพราะว่าดาวหกย้ายมาทางนี้นะครับดาวที่เหลือก็ต้องย้ายไปทางนี้หมดนะครับ ก็ถือว่าดีละนะครับถือว่าสี่ สี่เดือนเนี่ยถือว่าจะดีกับคนลัคนาราศีกันน่าจะแบบว่าโกยได้ต้องโกยโกยเถอะโยมนะครับผมดาวอาทิตย์อยู่ในเรื่องของกระดุมพระก็ถือว่าดีแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นนิจพอมันเป็นนิจปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องรักษาเกียรติรักษาความเป็นงานของตัวเรานะครับบางทีงานถูกเบียดเบียนจากคนอื่นถามว่าทำให้ได้ไหม บางทีมันด้วยความมีเกียรติด้วยความแบบอะไรแม่งค้ำคออยู่ใช่ป่ะมันก็ต้องทำให้ได้ใช่ป่ะบางทีมันก็ยอมยอมเพราะว่าเขาเบียดมาไงเขาเบียดมาแต่เราไม่มีทางเลือกเงี้ยเราก็ต้องเราก็ ก็เพื่อศักดิ์ศรีเพื่ออะไรเงี้ยเนาะ การต่อไปต่อไปอะไรเงี้ยเราก็ทำต่อไปก่อนเพื่อผลประโยชน์ในภายหน้าอะไรประมาณนี้เรายอมเสียเปรียบนิดนึงนะครับหาทรัพย์ได้ยาก หาทรัพย์ได้ยากก็ดูศุกร์ทับลัคนาตอนนี้อยู่เป็นศุกร์นิดนะเพราะฉะนั้นศุกร์นิดก็ปัญหาเรื่องการเงินปัญหาเรื่องของความรักใช้เงินเปลืองตัวนะครับก็ต้องระวังนะครับแล้วก็ผู้อุปถัมภ์ไม่ยั่งยืนเนาะผู้อุปถัมภ์ก็อาจจะมาจากดาวพฤหัสได้ไหม ดาวพฤหัสเป็นลาภะเดี๋ยวมันก็ย้ายกลับไปกลับมาละแต่มันก็อยู่ในเรือนที่ดีนะครับแต่ว่าเราก็ต้องระวังละกันในเรื่องของดาวที่ที่เป็นนิดนะครับแต่ถือว่าตำแหน่งของเขาดีนะครับมองดูดาวต่อไปคือดาวพุธดาวพุธตอนนี้เราอยู่ในเฟสที่สองวันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับดาวพุธย้ายยี่สิบสามจนถึงประมาณ สามสิบเอ็ดตุลาย้ายแค่แปดวันนะครับพอย้ายแปดวันเนี่ยย้ายไปไหนครับก็ย้ายจากเรือนกระดุมพระย้ายเข้าไปอยู่สหัชชะก็คือตรงนี้เนาะก็เป็นดาวพุธมนพูดเรื่องเก่าๆกับคนเก่าๆได้เจอคนเก่าๆถือว่าดาวพุธก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเสร็จแล้วไปดูเฟสหกเลยพอมันย้ายไปแปดวันมันย้ายกลับมา มันย้ายกลับมามันก็มาอยู่ที่กระดุมพระการเงินเหมือนเดิมแต่เป็นพุธพักนะครับยาวไปจนถึงประมาณเจ็ดธันวานะครับเพราะฉะนั้นมันจะกินอยู่ประมาณเนี่ยมันไปกลับไปกลับเนี่ยมันก็จะกินอยู่ประมาณสักเดือนครึ่งอ่าเดือนวันกับเจ็ดเดือนกับเจ็ดกับนี่แปดก็เดือนสิบห้าวันสี่สิบห้าวันสี่สิบห้าวันก็อยู่แถวนี้อยู่ก็ไปอยู่เรื่องของกระดุมพระกับสัจจะเรื่องของการวางตัวเนาะกระดุมพระเรื่องของสัจจะก็เรื่องของการพูดกับคนรอบข้างอ่าใช้ความฉลาดในการที่จะจัดการสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับถือว่า หนึ่งสี่ไม่เสียหายอะไรแล้วระหว่างนั้นคือวันที่ยี่สิบหกดาวอังคารก็วิ่งเข้าไปช่วยสหัชชะเหมือนเดิมนะจากอยู่กระดุมพระทั้งสองดวงก็ย้ายเข้าไปอยู่ในสหัชชะไปอยู่ในเพื่อนคนรอบข้างก็ไปกล้าไปขยันกับคนรอบข้างสามสี่เจอกันอยู่ตรงนี้ก็แปลว่ากล้าได้กล้าเสียกล้าพูดกล้าเจรจากับใครกับคนรอบข้างนั่นเองนะครับถือว่าไม่เสียหายอะไรนะครับถือว่าดาวอังคารก็ย้ายไปอยู่ตรงนี้ตามปกติของเขาแต่ดาวพุธเดี๋ยวก็ย้ายกลับมา มากระดุมพระนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันโคตรง่ายเลยนะครับเสร็จแล้วพอในเฟสที่ห้านะครับมันอาจจะเยอะนิดนึงนะแต่แบบมันง่ายอ่าเฟสที่ห้าคือดาวศุกร์จากที่เขาอยู่ในลัคนาเราใช่ป่ะเขาเป็นนิจใช่ป่ะเขาก็ย้ายเข้ากระดุมพระแต่กระดุมพระเขามีตำแหน่งนี้อยู่เกษตรบดีเพราะฉะนั้นเขาต้องสวยและรวยมากในเรื่องชื่อเสียงเรื่องการเงินนะเพราะมันอยู่กระดุมพระสิ่งที่ติดตัวมาเพราะฉะนั้นถือว่าดาวศุกร์ย้ายจากนิจต้องดีขึ้นแล้วศุกร์เจอใครเจอพุธอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพุธย้ายกลับมาแล้วก็เป็นเรื่องของ ความใจเย็นเจออาทิตย์อาทิตย์อาจจะเป็นนิดแก้ความเป็นนิดให้ได้มันก็คือหนึ่งสี่หกตกในเรื่องของการทำสัญญาข้อตกลงในเรื่องของการเงินแบบใจเย็นๆอ่าเพราะอาทิตย์มันเป็นนิดมันไม่ร้อนมันก็เย็นมันก็เข้าสู่หน้าหนาวนั่นแหละ เออใช่ป่าวะที่เขาบอกว่าเข้าสู่หน้าหนาววันที่ยี่สิบสามตุลาไม่ได้มองจากดาวอาทิตย์นิดนะอืม นะครับเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์นิดนะสี่หกหนึ่งสี่หกการทำสัญญาข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องการเงิน นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรเลยศุกร์ย้ายมาดีนะครับแต่อาทิตย์มันเสียที่ตำแหน่งมันนะครับแล้วก็ไปช่วงสุดท้ายคือดาวเกตเขาก็จะเดินไปทางด้านนี้นะครับเขาเดินเข้า มรณะครับนะครับจากเขาอยู่ในเรือนสุภะดีๆเนาะ เขาเดินอ่ะต้องเป็นสีเขียวนะอ่ะ จากที่เขาอยู่ในเรือนของสุภะดีๆก็คือความคิดความสุขความเจริญเขาย้ายเข้ามรณะสองเดือนนะครับเพราะนั้นเกตย้ายเข้ามรณะถือว่า เสียหายเราต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องของความปุ๊บปั๊บทันทีทันใดโรคเกี่ยวกับเรื่องของเหน็บชาเส้นประสาทนะครับมรณะคือโรคภัยไข้เจ็บเกตคือพวกเส้นประสาทเกตคือพวกเกี่ยวกับ เหน็บชาเส้นประสาทเกี่ยวกับอะไรที่แบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดนะครับแล้วเกตวิ่งเข้าหาใครครับ อ่าเกตต้องอยู่ตรงนี้เนาะเกตวิ่งเข้าหาใครครับเกตก็วิ่งกลับมาที่กระดุมพระนะครับเพราะนั้นมันเกิดความปุ๊บปั๊บทันทีทันใดกับเรื่องการเงิน นะครับเพราะนั้นก็คงต้องระวังนิดหนึ่งนะว่าอ่ะถ้าเราเจ็บป่วยขึ้นมาเป็นเกตมรณะใช่ป่ะเราเจ็บป่วยแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดมันวิ่งหาใครมันก็วิ่งหาสุขเกษตรบดีการเงินเรานั่นแหละ นะครับให้เราจ่ายเงินนะครับให้เราเสียเรื่องการงานให้เราเสียเรื่องของการค้าขายเห็นไหมดาวมันก็ตรงกันแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังถือว่าเกตย้ายมาเสียหายในเฟสที่หกนะครับเฟสที่หกเฟสนี้เฟสเดียวนะครับแล้วก็ยาวไปสองเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าดาวอื่นมันมาดีหมดเนาะศุกร์มาตัวเดียวชิบหายเลยนะครับเก้าเกตไปตกมรณะแล้วมรณะมันคือเรือนโรคภัยไข้เจ็บไงนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังทำบุญเกี่ยวกับอะไรล่ะเกตอ่ะ เกตก็บอกว่าแผ่เมตตาส่วนกุศลนะครับ ไปให้เจ้ากรรมนายเวรของเรานะครับประมาณนี้เนาะเกตที่อยู่ในเรือนของราศีเมษอ่าลืมไปคนลัคนาราศีสิงห์ นะครับ เกตที่อยู่ในเรือนของราศีเมษเนี่ยเขาคืออะไรรู้ไหมครับ เขาคือนาจาตะวันออก ก็คือพวกนาจาเฮงเจีย นะครับที่ชลบุรีถ้าจะไปไหว้นะครับถ้าจะไปไหว้ก็คือเกตย้ายเข้า นะครับวันที่เก้า นะครับก็ไปไหว้ตรงนั้นน่ะ ที่ ศาลเจ้าแม่เอ่อศาลนาจาตรงนั้นนะฮะชลบุรีใช่ไหมเออใหญ่ๆเลยนะนะครับหรือจะไปไหว้เกี่ยวกับนาจาที่ไหนก็ได้เยาวราชก็น่าจะมีมั้งอืม ที่ เยาวราชตรง โรงพยาบาลตรงนั้น โรงพยาบาลหัวโค้งเอ๊ะชื่ออะไรนะ อืมที่จะมีเจ้าแม่กวนอิมอยู่อะไม่รู้มีนาจาอยู่เปล่านะครับโอเคนะก็ไหว้พวกนาจาแห้งเจียไปขอพรอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่ได้งมงายนะครับก็เป็นเกตในตำแหน่งของตะวันออกนะครับเพราะอังคารอยู่ใน อยู่ตรงนี้อ่ะโอเคน่าจะตะวันออกนะครับ อ่า อะไรกันแก้ทางแก้ไปแล้วนะครับโอเคดาวใหญ่แล้วครับดาวใหญ่ในเดือนนี้ เขาเดินแบบนวางไม่เปลี่ยนมีเปลี่ยนอยู่นวางเดียวคือนวางราหูนอกนั้นอยู่ในนวางตัวเขาหมดเลยดาวพฤหัสเองอยู่ในเรือนของลาภะจากที่เขาควรจะอยู่ในกัมมะใช่ไหมครับเขาก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของลาภะสองเดือนให้คุณแต่เป็นพฤหัสที่ มนแต่เป็นมหาอุดนั่นคือเก่าๆนั่นคือถ้าคุณจะหาลาภผล อยากหาคนช่วยคุณต้องไปหาพฤหัสเก่าๆผู้ใหญ่เก่าๆที่เคยช่วยเหลือเราเขาก็กลับมาเป็นพฤหัสมนและเป็นมหาอุด นะนะครับเขาไม่ใช่ผู้เขาไม่ใช่พฤหัสแก่ๆที่แบบดูไม่มีน้ำยานะครับเขาเป็นพฤหัสแก่ๆที่ดูมีออร่านะเพราะเขาเป็นมหาอุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ใครช่วยต้องให้ผู้ชายคนนี้ช่วยเขาเป็นลาภะให้คุณคุณอาจจะได้ในเรื่องของการ เรียนรู้สิ่งเก่าๆแล้วเอามาปัดฝุ่นให้มันได้เป็นลาภะใหม่เกิดขึ้นมาถือว่าดาวห้าไม่เสียหายอะไรดีทั้งช่วงเพราะว่าเขาอยู่ในระหว่างที่หนึ่งจนกว่าจะวันที่ยี่สิบสามธันวาเลยถือว่าพฤหัสดีทั้งช่วงนะครับแล้วก็แต่ทีเนี้ยสิ่งที่คนลัคนาราศีกันน่ะไม่ดีใช่ไหม มันคือเจ็ดกับแปดถูกไหมครับมันคือเจ็ดกับแปดเพราะว่าเจ็ดกับแปดคุณไปตกอยู่ในเรือนของอริอุปสรรคศัตรูเนาะดาวราหูตกอยู่ในเรือนอริมันคืออะไรมันก็คืออย่าทำอะไรที่มันแบบแปลกไม่เหมือนใครอย่าไปหลงเชื่อใครมัวเมาอะไรอย่างเงี้ยอริราหูคือรถใหญ่ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์แล้วตอนนี้ราหูอยู่ในระหว่างที่เจ็ดคืออริมรณะทั้งช่วงนะครับจนถึงวันที่เก้าเขาเป็นอริปัตตนินะครับเขาจะลงมาตรงนี้เป็นอริปัตตนิเพราะฉะนั้นถือว่าดาวแปดเสียหายทั้งช่วง นะครับตั้งแต่แรกจนจบนะครับก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะครับแล้วพอเข้าปัตตานีก็ต้องระวังอุปสรรคในการที่จะทะเลาะกับคนรักหรือคู่ครองและหุ้นส่วนนะครับแล้วก็ปัญหาในเรื่องของการเดินทางได้ไหมได้ดาวเสาร์อยู่ในเรือนของอริแล้วเขาก็มาเป็นดาวเสาร์พักใช่ไหมครับ เขาควรจะอยู่ปัตตานีแต่เขาหนีก็มาเป็นดาวเสาร์พักเพราะนั้นเขาก็วิปริตเหมือนกันเขาอยู่ในระหว่างที่ เท่าไหร่แปดนะครับเขาอยู่ในระหว่างที่แปดทั้งช่วงเพราะฉะนั้นก็เป็นอริกับสุภะความสุขความเจริญ เพราะฉะนั้นเราอยากได้อะไร มันก็จะกลายเป็นว่าแม่งมีปัญหาอุปสรรคโคตรเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นอริทั้งเจ็ดทั้งแปดอริมรณะราหูอริสุภะดาวเสาร์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ มนุษย์ยูอยู่ในเรือนของสุภะเขาก็อยู่เป็นมนุษย์ยูสุภะทั้งช่วงขอกินน้ำหน่อยนะแป๊บหนึ่งคอแห้ง เขาก็เป็นมนุษย์ยูอยู่ในเรือนของสุภะทั้งช่วงนะครับเพราะนั้นเขาเป็นสุภะคิดมากคิดเยอะคิดวกวนหรือคิดใหญ่วางแผนเป้าหมายชีวิตคุณต้องเลือกเอา ชีวิตต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงความคิดในช่วงเวลานี้อาจจะทำให้คนลัคนาราศีกันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความคิดการวางแผนชีวิตต่างๆนานาในช่วงเวลานี้นะครับมีดาวเกตอยู่ด้วยก่อนที่มันจะย้ายเราคิดมากคิดเยอะอยู่ เดี๋ยวก็คิดเรื่องเดิมเดี๋ยวก็คิดเรื่องใหม่เดี๋ยวก็คิดนู่นคิดนี่เอาไว้อะไรกับชีวิตใช่ไหมบางทีเราก็บอกว่ามนุษย์อยู่ต้องปลง ปลงบ้าง อย่าไปอะไรมากมายอะไรคือใช่ก็คือใช่อะไรคือยอมรับในสิ่งที่ เราทำได้อะไรประมาณนี้นะครับเกตก็ไปทำในส่วนของการที่เขาเป็นพินทุบาทอยู่ในช่วงเวลานี้เขาก็อาจจะแบบประมาณว่าคิดมากคิดเยอะแต่ให้เขาไปออกในด้านไอเดียสร้างสรรค์นะครับไม่ใช่แบบว่าไปออกในเรื่องของคิดอีกแล้วเอาอีกแล้วใช่ไหมเพราะเกตมันใหม่เสมอมันก็มาทุกวันอะไรเงี้ยแต่มาทุกวันแบบมนุษย์ยูคือมาแบบเดิมๆคิดเรื่องเดิมก็ไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นถือว่ามนุษย์ยูไม่ได้เสียหายอะไรแต่ไปอยู่ในเรื่องของความคิดนะเพราะฉะนั้นคุณมีดาวใหญ่อยู่สองดวงที่ไม่ได้เสียหายอะไรก็คือมนุษย์ยูกับ พฤหัสแต่ดาวเสาร์กับราหูนั่นคือต้องระวังนะครับแล้วก็มาเจอเกต เป็นโรคภัยไข้เจ็บทีหลังอีกโอ้โห เนาะงั้นสรุปของคนลัคนา ราศีกันจริงๆแล้วถือว่าการงานคุณดีคุณมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีงานอะไรคุณก็ทำไปนะครับเติมแต้มบุญของคุณไปนะครับอาจจะมีการเจรจามีการค้าขายกับคนรอบข้างก็ได้ก็เสียกับเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของคนรอบข้างอ่าประมาณนี้นะครับสุขจะเริ่มกลับมาดีในวันที่เท่าไหร่วันที่สี่พฤศจิกาจะเริ่มสวยและรวยมากนะอืมประมาณนั้นแต่พอหลังจากนั้นปุ๊บก็ต้องระวังดาวเกตใช่ไหมอ่าดาวเกตย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของ อ่ามรณะโรคภัยไข้เจ็บนะเพราะนั้น เส้นเอ็นเรื่องของเส้นประสาทต่างๆนานาต้องระวังนะครับผม ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อแผ่เมตตาส่วนกุศลนะครับนาจานะครับผมแล้วก็ ดาวเสาร์เสียทั้งช่วงนะครับเสียเป็นอริต่อสิ่งที่เราคิดการงานของเราราหูเสียในเรื่องของรถเสียในเรื่องของความปลอดภัยต้องระวังนะครับพฤหัสช่วยเหลือเราในเรื่องลาภผลนะผู้ใหญ่เก่าๆแล้วก็มนุษย์ยูคิดในสิ่งที่ดีคิดในสิ่งที่ใหญ่วางแผนชีวิตให้กับเรานะครับประมาณนี้เนาะสรุปง่ายๆเดือนนี้ทำไมง่ายจังวะ ตอนแรกคิดว่ามันยากไม่ยากเนาะมันคือดาวมันง่ายอืมเพราะว่าเพราะว่าพวกนี้คือดาวเขาอะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนพวกนี้แล้วไงเขาย้ายเข้ามาอยู่ในตนุกดุมภาษาชาพันธุแล้วไงมันเลยง่ายเพราะว่ามันอยู่ในเรือนดีเออนะครับการงาน Queen of Cup อ่ะนะราชินีแห่งถ้วยก็ต้องสามารถที่จะรับนู่นรับนี่ได้ปรับตัวเป็นนะครับการงานเป็นราชินีถ้วยการเงินเป็น The Hangman นะครับเพราะนั้นอย่างที่บอกนะศุกร์มันย้ายวันที่สี่ก็ดูแลเรื่องการเงินให้ดีก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ความรักกลายเป็นนักเสียบนะครับสาม คาถา สามคาถาจริงๆอ่ะเขาบอกว่าสามคาถานี่มันดาบหรือมันอะไรวะ เออสามคาถาเนี่ยคือคือสามคาถาสามคาถาก็คือเป็นลักษณะของความรักมันจะต้องมองไปไกลๆมันจะต้องมองไปข้างหน้าวางแผนร่วมกันอะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็ในส่วนของสุขภาพเขาบอกว่าเป็น Queen of Coin อ่าราชินีมาหมดเลยราชินีถ้วยราชินี อ่าเหรียญนะครับเพราะนั้นเขาก็จะต้องจัดการในเรื่องของเก็บเงินให้เป็นเนาะราชินีเหรียญก็เก็บเงินให้เป็นจัดการรายจ่ายรายรับให้พอกับเรื่องของสุขภาพนิดนึงแล้วก็สิ่งที่ปรารถนาก็บอกว่าเป็นสามดาบโอ้โห ยังมาไม่ถึงนะครับ <laughs> โดนฟันหัวแหวะนะครับนี่เป็นไพ่วาลัสเดอะแดคูล่านะครับ กษัตริย์วาลัสนักเสียบ นั้นสามดาบบอกว่าสิ่งที่คุณปรารถนายังมาไม่ถึงเพราะอะไรก็มันมีแดงเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ อะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นนี่คือลัคนาราศีกันย์ครับนะครับสวัสดีครับ